เคยสงสัยไหมทำไมเราหาคนไม่ได้ตรงใจสักที เราพลาดอะไรไปหรือเปล่า และนี่คือปัจจัยในการสรรหาที่ HR ควรรู้ ในการสรรหาพนักงานจริงๆแล้วเนี่ย มันมีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างนะที่จะทำให้เราเนี่ยได้คนที่ไม่ตรงใจ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเรามีลูกน้องที่เป็นฝ่ายสรรหาอยู่2คนนะครับเราเอาใบสมัคร10ใบเนี่ยให้ A สรรหานะครับแล้วก็ดึงขึ้นมา1คน แล้วเราเอาใบสมัคร10ใบชุดเดียวกันเนี่ยไปให้พนักงานสรรหา B สรรหาแล้วดึงขึ้นมา1คน คำถามคือว่าโอกาสที่ A และ B จะดึงใบสมัครที่ตรงกันมาเป๊ะ 100% เลยเนี่ยมีเท่าไหร่ ตอบได้เลยว่ามีแค่ 1% นะครับเพราะโอกาสที่ A จะดึงมาจาก1ใน10ก็คือ 10% B จะดึงมา1ใน10ก็คือ 10% แล้ว2คนเนี่ยมาทางสถิติแล้วเนี่ยมันจะออกมาเหลือแค่ 1% นั่นแปลว่าโอกาสที่เราจะได้คนตรงใจอ่ะมันยาก ในการสรรหาบุคลากรเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ 1 ไม่ควรเอาจริตของเราเป็นตัวนำในการสรรหา อย่างเช่นเราชอบคนพูดจาเร็วพูดจาช้า เราไม่ชอบคนพูดจากระด้างแล้วเราเอาตัวนี้เป็นคนตัดสินแคนดิเดตสักทีเดียวเนี่ยมันก็อาจจะพลาดได้เพราะว่า character ของคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดมาแต่ตัวมันปรับเปลี่ยนยาก 2. ถิ่นกำเนิดอย่างเช่นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานเราก็ไม่ควรจะนำเข้ามาเป็นปัจจัยในการพิจารณาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการขั้นตอนแรกที่เขาส่งใบสมัครเข้ามานะครับสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือเราดูหน้าแล้วเราไม่ชอบหน้าตาเขาเราก็ทิ้งไปเลยอันนี้อันตรายมากหรือ2เราไปดูน้ำหนักส่วนสูงเขาเราก็ไม่ชอบเขาอีกนั่นแปลว่าเรากำลังเอาปัจจัยที่เป็น ชีวิตของเขาเป็นต้นกำเนิดของเขาซึ่งเขาแก้ไขอะไรไม่ได้มันเป็นตัวสกรีนในเบื้องต้นว่าคนนี้เหมาะไม่เหมาะอันนี้ระวังนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราคัดเลือก บุคลากรเนี่ยสิ่งแรกเลย ให้มองข้ามเรื่องพวกนี้ไปก่อนเพศหญิงเพศชายไม่ต้องสนใจ หน้าตาเป็นอย่างไรไม่ต้องสนใจเกิดที่ภาคไหนไม่ต้องสนใจน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่ไม่ต้องสนใจข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็มาดูคุณสมบัติหลักของเขา ดังนั้นในการสรรหาจริงเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณจะต้องมี qualification หลักหรือคุณสมบัติหลักหมายความว่า คุณสมบัตินี่คือคุณสมบัติบังคับ ว่าจะต้องมีถ้าคนที่ทำงานในตำแหน่งนี้ต้องมีคุณสมบัติเช่นนี้และตรงกันถึงจะทำงานได้นั่นคือสิ่งแรกที่ต้องให้ความสำคัญที่สุดอันที่2คุณสมบัติรอง มีก็ได้ไม่มีก็ได้อย่างเช่นตำแหน่งนี้อาจจะจำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรือจำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษได้ ก็ดีนั่นแปลว่าคุณสมบัตินี้เป็นคุณสมบัติรองแปลว่า คุณสมบัติแบบนี้ ความต้องการแบบนี้หน้างานแบบนี้ คุณสมบัติรองมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่อย่าเอาคุณสมบัติรองเนี่ยไปเป็นตัวตั้งแล้วทำให้เราพลาดในการเลือกนะครับ ดังนั้นเนี่ยปัจจัยที่ส่งผลต่อการสรรหาบุคลากรเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือให้เน้นไปที่คุณสมบัติหลัก เป็นเบื้องต้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยไปดูคุณสมบัติรอง ถือว่าเป็นคะแนนเติมหรือคะแนนแต้มต่อให้เขาเป็นโบนัสให้เขาในการสรรหานะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าใช้จริตของเรา อย่าใช้ความชอบส่วนตัวของเรา ไปตัดสินแคนดิเดตท่านนั้นว่าเหมาะหรือไม่เหมาะเพียงเพราะเราคนเดียวชอบหรือไม่ชอบ เราอาจจะชอบหรืออาจจะไม่ชอบ แต่ไม่หมายว่าองค์กรโดยภาพรวมจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ นี่คือสิ่งที่ฝาก HR ไว้ว่าในการสรรหาเนี่ย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันน้อยมาก ยิ่งถ้าเราไม่มีguideline ที่ดี หรือไม่มีแนวทางที่ถูกต้อง ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว ใช้ความชอบส่วนตัวเป็นธงนำในการสรรหาแล้วพลาดทุกรายครับ เอาคุณสมบัติเป็นตัวหลักในการสรรหา แล้วเราจะพลาดน้อยที่สุดครับ มีคำถาม มีข้อสงสัย สามารถติดต่อพี่วิศาลได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับ